เอาละครับท่านครับ ผมพาท่านมา เยี่ยมชมตลาด เมืองใหม่ฮะ ซึ่งตลาดเมืองใหม่นี่ก็อยู่ ตรงตรงข้ามนะครับหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายครับ ก็ทีนี้ก็จะมีทุกวันอังคารนะฮะเวลาก็ตั้งแต่ สามสี่โมงแลงเป็นต้นไปนะครับ ก็จะพาท่านไปชม บรรยากาศยามแลงนะครับของตลาดเมืองใหม่นี่นะฮะ ตลาดอย่างก็ ก็ ตลอดถนนสายนี้นะครับจะเป็น จะมีพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการนะครับ ได้นำเสื้อผ้า มาวางขายนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงใกล้ๆกับเซเว่นนะฮะ เซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะที่ตลาดเมืองใหม่นะครับ พาท่านเดินชมตลาดยามแลงนะครับ ซึ่งก็ถือว่าที่นี่นะฮะก็เป็นที่ ศูนย์รวมทำมาค้าขายนะครับของ อ่าพ่อค้าแม่ค้า นะฮะ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้องๆนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายครับ ก็ช่วงนี้ เป็นช่วงที่ ช่วงเวลาที่น้องๆนิสิตนักศึกษาเป็น พักผ่อนหย่อนใจกันนะครับก็จะมาเดินตลาดกัน ยามแลงนะฮะ โซนนี้จะเป็นโซน ขายเสื้อผ้า อ่าครับตอนนี้หามาซื้อรองเท้ากันเนาะ
พ่อพ่อเรามาใส่กันมั้ง
รองเท้าราคาถูก
ใส่ที่แม่ท่าน ก็สองคู่สองหมองเนี่ย พ่อพ่อลองกันแล้ว
อากูตัวไหนเนี่ย
คู่ห้าสิบบาทเลยเนาะ
คู่ห้าสิบบาทนะครับก็บะแป้งนะฮะ
ใหญ่ไปก่อน
ใหญ่ไป
ฮะเอาพวกเอางานได้คนนี้
ใหญ่ <laughs> ใหญ่มากใหญ่มาก ตอนนี้ผมใส่เองนะครับผมใส่เอง
อ่าอ่าได้ อ่าใส่ใส่พ่อ
อ่าลองดูนะฮะ ใหญ่ไป
ใหญ่อยู่เฮ้ย
ใหญ่ใหญ่มากเลย
เอาเบอร์หน่อยพี่น้อยกว่านี้แฮม ก็นานซื้อไป
ออกมาซื้อรองเท้านะครับ ตอนนี้เราต้องลองก่อนนะ
อ่านี่เหรอ
อ่าลองดูแล้ว ใหญ่ไป
ว้ายตีนมามาตรฐาน
ใหญ่
ฮะ
ใหญ่มาก
ใส่ในบ้านเนาะ
ได้
เอาเบอร์สี่สิบอันนี้เบอร์อย่างบ่
เบอร์เล็กๆอ่ะ
เบอร์สี่สิบนี่ก็เจ้า ฮะ
ก่อนราคา โอเคนี่โอเค
เออเอาสองคู่
นะ
แม่เบอร์สี่สิบสองคู่
นี่โอเคโอเคนะครับ
ดำคู่ เอาขี้มา
เอาผมได้รองเท้าหนึ่งคู่แล้วเนาะใส่
สวยงามเลย
ใส่เล่นที่บ้านนะครับ ใส่เข้าห้อง
ก็เอาขีดไปก็ก็ได้ขีดไปก็
อ่าอ่าโอเคโอเค
ขีดเบอร์สี่สิบ
ใส่เข้าห้องน้ำห้องท่านะครับ อ่ะผมเดินต่อกันนะครับ มาเอาลองเอาลอง อ่ะลองอีกคู่หนึ่ง
ได้ได้แต่กูนี่งาม
นะครับ คู่หนึ่งอีกคู่หนึ่ง โอเค
ได้ได้ได้
ใส่ได้เลย
อ่าสองคู่เลยค่ะ
อ่าฮะได้สองคู่นะฮะคู่เท่าไรก็ห้าสิบบาท
จับเลย ห้าสิบบาทเจ้า
สองคู่ก็
งามขนาดเลยเจ้าอันนี้คู่คู่ห้าสิบบาทเจ้า
คู่ห้าสิบบาทล่ะ
ใส่ได้สบายเท้าเลยเจ้า
<laughs> สองคู่ก็ หนึ่งร้อยบาทพอดีวันนี้นะฮะอุดหนุน แม่ก้าปากก้าบน นะครับ เอาเดินต่อนะเดินต่อนะครับ เดินดูบรรยากาศ ของเปิ้นนะฮะตลาดวันนี้ ว่าเปิ้นมีอะยังขายกันห้อง นะครับที่ตลาดเมืองใหม่ ตอนนี้ก็เริ่มมีน้องๆนิสิตนักศึกษานะฮะมาเดินกันนักแล้วครับเนาะช่วง แดดลมลมตก ยามแรงนี่นะครับ โซนนี้จะเป็นโซน เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับ ถนนถนนตรงนี้ตลอดสายเลยนะครับเป็นตลาดนะโอ้นี่เป็นอย่างนะเป็น บ้านนะครับ นะครับ เป็นบ้าน น้องๆหนูๆจะชอบเลยนะเป็นของเล่นนะ ผมยังเดินอยู่โซนของเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอยู่นะฮะ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายอยู่นะครับ ก็ หลักๆแล้วก็จะเป็น เสื้อผ้าราคาถูกนะครับ นะ หมวกก็มีนะครับเนาะ โอ้ตรงนี้ครับ อันนี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับ เป็น พาเดินเรื่อยๆเนาะ อยู่ในช่วงโซนของเสื้อผ้าอยู่นะฮะ มีตุ๊กตาหมีตัวนะฮะตุ๊กตาหมี ตัวใหญ่เลยน้องหมีนะครับ น้องหมีตัวใหญ่เลย ครับ ก็ข้างๆก็จะมีร้านอาหาร นะ มันมีร้านอาหารอยู่นะ ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าราคาถูกนะครับ ใครที่ประหยัดประหยัดก็มาเดินได้เลยนะฮะตรงนี้นะ ถุงเท้ารองเท้า วันนี้มีแว่นตาตัวนะครับ แว่นตาราคาถูกห้าสิบบาท นะครับเนาะ ห้าสิบบาทก็มี แว่นตาครับ ก็ฝนฟ้าวันนี้นะครับมู่หลานก็จากไปแล้วนะครับ ทิ้งร่องรอยพิษสงความเสียหายไว้เยอะเลยสำหรับมู่หลาน แต่วันนี้นะครับ ที่สิบหกสิงหาเนาะ พายุก็พ้นผ่านไป มู่หลานก็ผ่านไปแล้วนะครับ นี่เป็น gift shop ครับเป็นโซน gift shop นะฮะ gift shop นะครับนะครับ ผมเดินเร็วหน่อยเพราะว่า เอาหมามาตัวนะครับ หมาอยู่ในรถนะครับ <laughs> เห็นมีตลาดก็เลยลงมาเดิน ถ่าย ทำถ่ายทอดเรื่องราวตลาดเมืองใหม่ให้ท่านได้ เห็นนะครับ ก็มีศิลปินเปิดหมวกตัวนะครับ มีศิลปินเปิดหมวกเปิดหมวกตัวนะครับ
นะครับสำหรับบทเพลงที่มีชื่อว่า ที่กินต้นไม้เวลาที่เธอเหงานะครับ
มีศิลปินเปิดเปิดหมวกมา ผ่อนคลาย สร้างบรรยากาศสร้างสีสัน ที่ตลาดแห่งนี้ตัวนะครับ โอ้ยรู้สึกว่าจะ เดินมาไกลนะฮะ เรามาดู ด้านนอกก็จะเป็นถนน รถผ่านได้นะฮะ อันนี้จะไปมหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับด้านหน้านะครับ โซนนี้เป็นโซน gift shop อยู่ ตุ๊กตา พวงกุญแจ ล้างหน้าอยู่นะครับ วาดภาพเหมือนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างภาพ ที่เป็นผลงานเพิ่นนะ วาดภาพเหมือนนะ ลบเร็วๆหน่อยเสียงเพลงลิขสิทธิ์ <laughs> อ่าโซนนี้จะเป็นแน่นคนแน่นเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบเก้าบาท ข้าวนะครับ บุฟเฟ่ตัวติด บุฟเฟ่ตัวติดนะครับ ร้อยห้าสิบเก้าบาท โซนนู้นนะครับจะเป็นโซนอาหารนะฮะ นะครับ นี่แหละครับตลอดถนนสายนี้จะเป็นโซนอาหารนะฮะ ก็ค่อนข้างจะ เป็นตลาดถนนคนเดินใหญ่โตนะฮะ มีแบ่งเป็นโซนเป็นโซนนะครับ โซนนี้จะเป็นโซนอาหารนะครับ เลือกซื้ออาหารได้เลยนะครับ ก็ คนแน่นมากเลยครับ ท่านดูนะครับ คนจะแน่นมากเลย ช่วงเย็นๆที่นะฮะ โซนอาหารนี่คนจะแน่นเป็นพิเศษ ตลาดถนนเมืองตลาดเมืองใหม่นอบ้านดูครับท่านครับ ตรงแยกไฟเขียวไฟแดงตรง ทางด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะครับ กาดเมืองใหม่ถนนคนเดิน แหล่งทำมาหากินของพี่น้องชาวบ้าน อันนี้ยาย
อุดหนุนยายแกด้วยก็ดี
ยาย ขายเท่าไหร่
อันละเก้าบาทจ้า
อันละสามบาทนะครับของยายนะครับมาอุดหนุนยายด้วยนะครับ <laughs> อ่าฮะยายทำเองเลยนะครับ
จ้า
ใช่ได้ทำเองเลย ครับ ตอนนี้โซนอาหาร ยาวไป ตลอดสายถนนสายนี้เลยครับ นี่จะเป็น handmade นะครับ handmade สิบเจ็ดสิบ ห้าสิบสามสิบเนาะ สามบาทก็มีนะครับสามสิบบาทก็มี แจกกันนะครับ เอาละครับผมพาท่านเดินมาสิบสามกว่านาทีนะครับเนาะ ก็ถือว่าตลาดนี้ผมเดินมาทั่วนะฮะต้องใช้เวลาเมินนะ ประมาณได้เลยนะครับ ทุกวันอังคาร ทีนี้นะฮะตั้งแต่ บ่ายสามบ่ายสี่เป็นต้นไปนะครับ มารีแลกซ์ช้อปปิ้งกันนะฮะที่ถนนคนเดิน กาดเมืองใหม่นี่นะครับ ตรงที่บ้านดูนะครับบ้านดูตรง เข้ามาทาง แยกด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะฮะ ก็โอเคนะฮะเป็นแหล่งช้อปปิ้งแหล่งทำมาหากิน ของพี่น้องชาวบ้านนะครับ แหล่งจับจ่ายซื้อของของ ผู้คนนิสิตนักศึกษา ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย วันนี้คนแน่นเป็นพิเศษเลยนะฮะ ก็ อย่าลืมนะครับท่านครับ ยามค่ำๆแรงๆแดดลมลมตก บ่ฮู้จะไปไหนมาเดินช้อปปิ้งจับจ่ายซื้อของที่กาดเมืองใหม่นะฮะ ตำบล บ้านดู อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะ อยู่ใกล้ๆกับด้านหน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายครับ ผมยุทธภูมิ นามวงศ์ครับเพจคนเหนือครับ